ทุกท่านคงรู้จักเจ้าวายร้ายตัวเล็กจิ๋วอย่างยุงกันดีนะครับ แต่ยุงนั้นก็มีเรื่องราวหลากหลายให้ค้นหามาพบกับ สิบ เรื่องมหัศจรรย์ของยุง ข้อที่ หนึ่ง ยุงเกิดมา สามสิบ ล้านปีมาแล้ว โลกของเรามียุงอยู่ประมาณ สามพัน ชนิด เชื่อกันว่าโลกของเรามียุงมาตั้งแต่ สามสิบ ล้านปีก่อน ซึ่งยุคพาลีโอจีนเป็นยุคหนึ่งทางธรณีกาลของโลก เป็นยุคที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กมีรูปแบบเรียบง่าย ได้วิวัฒนาการเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่ซับซ้อน หลังเหตุการณ์การสูญพันธุ์ในยุคครีเทเชียสในปลายยุคนกมีการวิวัฒนาการสู่รูปแบบในปัจจุบันในยุคนี้เช่นกัน ข้อที่ สอง ยุงเป็นนักบิน ลักษณะเฉพาะสำหรับยุงแต่ละชนิด เช่นยุงลายบ้านจะบินไปไม่ไกล บินได้ประมาณ สามสิบถึงสามร้อย เมตร ยุงลายสวนบินได้ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย เมตร ยุงก้นปล่องบินได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดห้า กิโลเมตร ส่วนยุงรำคาญบินได้ตั้งแต่ สองร้อย เมตร ถึงหลายกิโลเมตร ยุงตัวเมียสามารถบินได้ไกลกว่ายุงตัวผู้ ข้อที่ สาม ความจริงยุงไม่ได้กัดเรา ยุงใช้งวงจิ้มผ่านผิวหนังด้านนอก เมื่อผ่านผิวหนังชั้นนอก มันจะใช้งวงหาเส้นเลือดในผิวหนังชั้น dermal layer เมื่อยุงพบเส้นเลือดมันจะปล่อยน้ำลายออกมา ในน้ำลายยุงจะมีสาร anticoagulant ซึ่งจะช่วยให้เลือดไหลโดยไม่แข็งตัว ให้ยุงสามารถดูดกินได้อย่างสบายพุง เมื่อระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเรา รู้สึกถึงสิ่งแปลกปลอมที่บุกรุกสู่ร่างกาย ร่างกายจะสร้างสารฮิสตามีนขึ้นมา เพื่อต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม ระดับฮิสตามีนที่เพิ่มขึ้นบริเวณที่ถูกยุงกัด เป็นเหตุให้หลอดเลือดบริเวณนั้นขยายตัวทำให้เกิดอาการบวมแดงทำให้เส้นประสาทในบริเวณนั้นได้รับการกระตุ้น และระคายเคืองอย่างผิดปกติทำให้เกิดอาการคันขึ้น ข้อที่ สี่ ยุงเองก็มีปัญหา การกินเลือดของยุงแต่ละครั้งมีปัญหาสำคัญคือเรื่องของอุณหภูมิ ยุงเป็นสัตว์เลือดเย็นที่อุณหภูมิในร่างกายจะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิแวดล้อม ดังนั้นเลือดร้อนๆที่ยุงซดเข้าไปทุกอึกจะส่งผลให้อุณหภูมิร่างกายของยุงเพิ่มขึ้น ถ้าหากร้อนมากเกินไป ยุงก็อาจตายได้ ข้อที่ ห้า การบินว่อนเป็นกลุ่มของยุง ยุงก้นปล่องมีพฤติกรรมการบินว่อนเป็นกลุ่มเพื่อการจับคู่ผสมพันธุ์เรียก swarming ซึ่งมักเกิดขึ้นตอนพระอาทิตย์กำลังตก โดยแสงที่อ่อนลงอย่างรวดเร็ว มีผลในการกระตุ้นกิจกรรมนี้ ส่วนยุงลายจับคู่ผสมพันธุ์โดยไม่ต้อง swarm ตัวผู้จะตอบสนองต่อเสียงกระพือ ปีกของยุงตัวเมีย ยุงลายตัวผู้ สามารถค้นหาตัวเมียได้ภายในระยะทาง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ข้อที่ หก อายุของยุง ยุงตัวผู้มักมีอายุสั้นกว่ายุงตัวเมีย โดยยุงตัวผู้มีอายุประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ยกเว้นในกรณีที่เลี้ยงดูด้วยอาหารสมบูรณ์ และมีความชื้นเหมาะสม จะมีอายุอยู่ได้เป็นเดือน ส่วนยุงตัวเมียมีอายุ หนึ่งถึงห้า เดือน อายุของยุงขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น ในฤดูร้อนทำให้อายุสั้นเฉลี่ยประมาณ สอง สัปดาห์ ในฤดูหนาวยุงมีกิจกรรมน้อย จึงอายุยืน ในบางพื้นที่ยุงสามารถจำศีลตลอดฤดูหนาว ข้อที่ เจ็ด ยุงจำกลิ่นได้ สามารถเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงกลิ่นกายของคุณเข้ากับสถานการณ์อันตราย เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญกับคุณอีกในอนาคต ผลการศึกษาใหม่นี้ถูกเผยแพร่ลงในวารสาร Current Biology นับเป็นครั้งแรกที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วอย่างยุงนั้น สามารถเรียนรู้และจดจำได้ ข้อที่ แปด เรดาร์ของยุง มันใช้ประสาทสัมผัสหลายอย่างในการหาเหยื่อของมัน กลิ่นอาจจะเป็นประสาทสัมผัสที่สำคัญที่สุดสำหรับยุง เราปล่อยสารเคมีที่มีกลิ่นหลายตัวออกมาจากร่างกายเช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจออกของเรา ซึ่งยุงสามารถรับรู้ได้แม้จะอยู่ห่างถึง สามสิบ เมตร เนื่องจากยุงมีหน่วยรับความรู้สึกเกี่ยวกับสารเคมีอยู่ที่หนวดของมัน กรดแลคติกและกรดฟอลิกที่ได้จากเหงื่อ นอกจากนี้ ยุงยังไวต่ออุณหภูมิ รังสีอินฟราเรดที่แผ่ออกมาจากร่างกายเรา กระแสลมความชื้นในอากาศอีกด้วย ยุงบางชนิดจะล่าเหยื่อตอนกลางวัน และอาจจะใช้ข้อมูลจากการมองเห็น ซึ่งเป็นไปได้ว่ายุงเหล่านี้อาจจะใช้การเคลื่อนที่และสีเข้มของเสื้อผ้าในการหาเหยื่อ ข้อที่ เก้า ยุงแวมไพร์ที่บินได้ น้ำลายของยุงมีสารเคมีมากมายรวมถึงโปรตีนที่ป้องกันการแข็งตัวของเลือด สารยับยั้งการทำงานของภูมิคุ้มกัน และสารขยายเส้นเลือด เมื่อเส้นเลือดฝอยถูกเปิด ยุงก็จะดูดเลือดเข้าสู่กระเพาะ น้ำหวานและอาหารอื่นๆ จะอยู่คนละส่วนทำให้กระเพาะใหญ่ขึ้น จนเราเห็นเป็นสีแดง ถ้าเราตัดหนวดที่มีหน่วยรับความรู้สึกออก ยุงจะดูดเลือดจนกระเพาะแตกตาย ยุงหนึ่งตัวจะดูดเลือดประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 สี่ ลิตร หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ช้อนชา ในเวลาไม่เกิน สอง นาที ยุงจะค่อยๆดึงงวง มันออกมาจากผิวหนัง และบินท้องป่องออกไป มันจะหาที่ที่สงบและปลอดภัย เพื่อเกาะนิ่งๆ ย่อยเลือดที่เพิ่งกินมา มันจะกลับมามีหุ่นเหมือนเดิมภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง ข้อที่ สิบ ยุงไม่ได้กินแต่เลือด ยุงตัวผู้ส่วนใหญ่กินน้ำหวานจากผลไม้และน้ำผลไม้ และยุงตัวเมียส่วนใหญ่กินเลือดเป็นอาหารรอง เนื่องจากยุงตัวผู้และตัวเมียจะกินหวานเป็นหลัก แต่ยุงตัวเมียกินเลือดเรา เพราะมันต้องการโปรตีนจากเลือดไปสร้างไข่ ยุงบางชนิดจะกินแต่เลือดของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก บางชนิดกินเลือดของแมลงอื่น หรือแม้แต่ยุงตัวอื่น ยุงตัวผู้และยุงตัวเมียในสกุลแท็กเซอรินไทจะกินแต่น้ำหวานจากพืชเท่านั้น ยุงขนาดเล็กสกุลมาลายาจะรอมดจากนั้นจะยื่นส่วนงวงเข้าไปในปากมดเพื่อกินน้ำหวาน เห็นไหมครับว่าเจ้าวายร้ายตัวจิ๋วนี้มีเรื่องมากมายที่มหัศจรรย์มาก แต่ถึงกระนั้นมันก็มาพร้อมกับโรคภัยที่อันตรายที่อาจฆ่าชีวิตของมนุษย์ได้ หลีกเลี่ยงมันก่อนจะสายเกินแก้ พวกเราบริษัทสหยูนิคอร์จำกัดยินดีฝ่าฟันฝูงยุงเหล่านี้ และพร้อมจะยืนเคียงข้างคุณเสมอ